พ่อพล ไปไสนี่
ว่าสิลงพุ้นละ ลงกันตึกแหตึกปลา มา ลองกุ้งไปแน่พุ้นละ เอ้า โอ้ย น้องนี่สิได้กินบ่นี่ คือบ่นี่ มันคือหนาวแท้ บ่ได้ดังไฟบ่นี่ อ๋อ ผู้ใดมาลักปลาเนาะ บ่นี่เนาะ น้ำมันนี่เลยเนี่ยวะ
อันนี้สายของคือว่ามาลอยออกให้เจ้านี่
ว่าสิมาลอยแล้ว เจ้าของเพิ่นอยู่บ่นี่ คันเห็นเพิ่นบอกเพิ่นนี่เด้อ ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่ โอ้ย จังได๋เนาะบัดนี้ แหก็ลักมาบ่นี่ กะมองก็ลักมา เป็นไดบัดนี้ คือบ่ บรรยากาศ เดี๋ยว หาตาหาเกิดไปลูกหลานนั่งกันนะ
นี่บ่อันลูกพดเอาปลามาปล่อยนี่บ่
แม่น
ปล่อยลงบ่นี่
ปล่อยเลยดิ
มันลองมันสิบ่ได้มันบ่
อันนี้ ดังแยง เอาดังแยงมา นั่งเล่นพี่เด้อบัดนี้ มิวสิกก็มีนะครับ มิวสิก มิวสิก แต่ว่าอันดับแรกนี่ ให้จุดบุหรี่เนี่ย คือว่าคือสิส่งเป็นแต่หนาวๆ ไหม นะครับ ก่อนจะลงมือก็โซโล่สักหนึ่งผลงานเพลงก่อนนะครับ เอ้า สายฟ้า สาย มื้อนี้เฮือนข้อยบ่มีแนวกิน นักร้องนั่นมา นักร้องไป เอาหนึ่ง